สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ ต้มยำไก่นั่นเองนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเป็นไง น่ากินไหมคะ ไปดูวิธีทำเล็กๆน้อยๆกันเลยนะคะ ต้มยำไก่ของเรานะคะก็จะมีนี่ค่ะ ไก่นะคะน่องไก่ปีกไก่นะคะ แล้วก็เครื่องต้มยำค่ะก็จะมี ตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงพริกสด มะเขือเทศนะคะปุยก็จะมีน้ำพริกเผานิดนึง แล้วก็ซุปก้อน ซุปก้อน ต้มยำนะคะมีอยู่อันนึงก็เลยเอามาใช้เลยนะคะก็จะมีผักชีต้นหอมมะนาวแล้วก็เห็ดนะคะแล้วก็ มีเกลือมีน้ำปลาแล้วก็ น้ำมะขามนะคะแล้วก็ ไม่รู้ มะนาวนะคะเราจะใช้มะมะขามกับมะนาวรวมกันนะคะสำหรับ ต่อไปนี้เราก็จะ ลงมือทำเลยค่ะ ทำกันเลยนะคะต้มน้ำนะคะน้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวปุยจะใส่เครื่อง เครื่องต้มยำลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้ ก้อนต้มยำละลายแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวปุยก็จะใส่ไก่ลงไปเลย วันนี้ทำต้มยำไก่นะคะทำต้มยำไก่ใน รอบกี่ปี ไม่ค่อยได้ทำต้มยำเลยค่ะเพื่อนๆกินแต่ พวกอ่อมพวก น้ำยาขนมจีนประมาณเนี้ย ต้มยำนี่น้อยมาก วันนี้ก็เลยจัดซะ นะคะ หน้าหนาวก็ซดน้ำร้อนๆเนาะ นี่ค่ะ อย่าเพิ่งคนนะคะเดี๋ยวรอให้ ไก่สุกสักพักนะคะ นี่ค่ะทุกคนน้ำเดือดเนาะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะใส่ น้ำพริกเผานะคะมีอยู่นิดนึงค่ะก็เลย เอามาใส่ให้หมด กระปุกไปเลยมีอยู่แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราเติมเกลือลงไปเลยนะคะ น้ำปลาค่ะ แค่นี้ก่อน บีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ ชิมรสชาติค่ะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะคะว่าเป็นไง อืม เดี๋ยว เติมน้ำมะขามลงไปอีกนิดนึง นะคะ แล้วปุยก็จะ เติมพริกป่นลงไปอีกนิดนึงเพื่อให้สีสันสวยงามนะคะ นี่ แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ด เดี๋ยวรอเห็ดสุกสักพักเราก็เติมมะเขือเทศแล้วก็ผักนะคะ นี่ค่ะ เห็ดก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่มะเขือเทศลงไปเนาะ เพิ่มสีสันลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้มยำไก่นะคะ ทำด้วยผักเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต้มยำไก่นะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยก็เอา ต้มยำไก่อร่อยๆมาฝากนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน